สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับเซลแนนนะคะ วันนี้แนนมากับน้องใหม่อีกหนึ่งลำนะคะ เข้ามาแนะนำเลยอย่างน้อง Isuzu D-Max ปี สองพันสิบเก้า คันนี้น้องเป็นตัว X Series Spec Cab นะคะ คันนี้น้องเป็นเครื่อง หนึ่งจุดเก้า Blue Power นะคะ คันนี้เป็นรุ่นประหยัดน้ำมันด้วยนะ ถ้าสำหรับที่ใครที่กำลังชอบรถ Isuzu นะคะ อ่ะ ด้านหน้านะคะ น้องก็เป็นโลโก้ตะโกนแบบ X Series เลย ก็คือชุดแต่ง X Series รอบคันนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าสีเทาดำเมทัลลิกนะคะ ไฟคู่หน้าโปรเจคเตอร์นะคะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกอีกหนึ่งคู่นะ อ่ะ มาดูรอบข้างกันบ้างว่ามีอะไร อ่ะ คันนี้ยังเป็นแม็กเดิมออก ห้า นะคะสำหรับแม็กเดิมออก ห้า ของ X Series เนี่ยจะเป็นแม็กอลลอยขอบ สิบหก นะคะ คันนี้ยังไม่มีแม็กแต่งนะ แต่ถ้าลูกค้าอยากได้ของแต่งจัดให้ได้นะคะ ฟรี หนึ่ง ชุดเป็นของแถมให้ลูกค้าเลย อ่ะ มาดูภายใน ภายในเป็นเบาะผ้านะคะ ก็คือทอลายเป็น X logo X Series ให้เลยนะคะ แผงประตูด้านข้างก็ตัดเอ่อตกแต่งด้วยขอบแดงนะคะ เป็นตัวโลโก้ X Series เลย คันนี้นะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ รองรับ Bluetooth AUX นะคะ ให้หมดนะคะ คันนี้นะ เป็น Air Manual นะคะ ด้านในเอ่อคอนโซลจะเป็นเบาะหนังนะคะ ที่เป็นทอแดงด้านในนะ มีช่องเสียบ power outlet ให้ด้วยอีกหนึ่งตัวนะคะ คันนี้เป็น X Series ปี สองพันสิบเก้า เลขไมล์เพียง หกหมื่น เท่านั้นนะคะ ราคาป้ายแดงขายอยู่ที่ เจ็ดแสน กว่าบาทนะ แต่ว่าตอนนี้นะคะเป็นรถมือสองแล้วนะคะสำหรับอัมโฮมคาร์นะคะ เราขายเพียง สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ผ่อน เก้าพัน ตลอดอายุสัญญาเลทนี้ฟรีดาวน์นะคะ ใครที่กำลังสนใจนะคะ ต้องรีบเข้ามาดูแล้วว่าคันนี้น้องมีฟังก์ชันอะไรบ้าง เดี๋ยวไปดูห้องเครื่องว่ามีอะไร ห้องเครื่องมีอะไร ดูภายนอกภายในรอบคันไปหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวพามาดูห้องเครื่อง หนึ่งจุดเก้า ให้อะไรบ้าง อ่ะ คันนี้นะคะ มีเบรก เอ บี เอส ให้แล้วเรียบร้อยนะคะ คันนี้เนี่ยน็อตไม่เคยขยับนะคะ ฝากระโปรงน็อตไม่เคยขันนะคะ คานเดิมเม็ดอาร์ตอะไรเอ่ยยังอยู่ครบนะคะ แผ่นเพจมอกเนี่ยมีครบให้นะคะ ฝาครอบเครื่องก็มีมาให้นะ คันนี้เนี่ยเดิมทุกอย่างเลย ดูสิคะแผ่นกันความร้อนยังใหม่ๆ เพราะว่าคันนี้เนี่ยออกป้ายแดงไม่ได้เปลี่ยนอะไรเลยนะ คันนี้รถมือเดียวป้ายแดงนะคะ ตอนนี้นะคะอัมโฮมคาร์นะคะ เรามีโปรโมชั่นเด็ดๆเลยนะคะ ก็คือออกรถวันนี้นะคะ จองเพียง เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ฟรีทุกค่าดำเนินการนะคะ ไม่มีบวกเพิ่มนะคะ แถมรับประกันโครงสร้างทุกชิ้นส่วนมากกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบ รายการนะคะ ซื้อรถกับอัมโฮมคาร์ไม่ต้องกลัวว่าเราจะไม่มีการรับประกันนะคะ เรารับประกันอยู่แล้วนะ แถมให้โปรช่วยผ่อนนานสูงสุด สิบสอง เดือนนะคะ ถ้าใครที่สนใจนะคะ ฝากกดติดตาม YouTube หรือว่าทางเพจร้านของเราด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ ออกรถวันนี้ เก้าสิบเก้า บาท สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ